สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมลอง search คำว่าบาคาร่านะครับ บาคาร่า ใน YouTube ดูนะครับ โอ้โห เต็มเลยนะครับ พวกชวนเล่นเนี่ย บาคาร่า ทุนหนึ่งร้อยนะฮะ บาคาร่าทุนหนึ่งร้อยเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็อยากจะมาเตือนเพื่อนๆนะครับ หวังดีนะครับว่าไอ้พวกที่มาทำคลิปนำเล่นพวกเนี้ย ก็ มันได้ค่าคอมมิชชั่นนะ ผมคิดว่ามันน่าจะน่าจะได้ค่าคอมมิชชั่นกัน ไม่งั้นมันก็คงไม่มาทำคลิปชวนพวกเราไปเล่นหรอกใช่ไหม ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าพวกนี้เนี่ยอ่ามันมันได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่แล้วแหละ เวลาคุณ เข้าไปดูคลิปพวกเขาใช่ไหม แล้วพอคุณ ไปสมัครตามลิงก์ อ่าไลน์ที่มันแปะไว้นะครับ แล้ว ก็ไปบอกกับ ในเอ่อแอดมินในแชทไลน์นะครับ ว่ามาจากช่องนี้ช่องนี้นะครับ ก็คุณก็ได้เครดิตอะไรก็แล้วแต่ตามที่เว็บมันจะให้คุณนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้มันได้เลยนะครับ คนที่มาทำ YouTube เนี่ย คนพวกนี้เนี่ยมันได้ค่าคอมมิชชั่นรายหัว จากคนที่มาสมัคร ผ่านลิงก์นั่นเองนะครับ เวลาคุณไปบอกไอ้พวกนี้ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจาก เจ้าของเว็บนะครับ แล้วก็แน่นอนครับไอ้คนพวกนี้ที่เห็นมันแตกบ่อยแตกเยอะแตกถี่อะไรพวกนี้นะครับ user ที่มันมาเล่นนะครับ มันก็เป็น user ที่ ถูกสร้างขึ้นมานะครับ
และสำ
ถูกสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อ โปรโมท เว็บพนันนั่นเองนะครับ เล่นยังไงก็แตกทำไมไอ้พวกนี้มันนำเล่นแล้วมันแตกบ่อย ก็แน่นอนครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันถูก อ่ามันใช้ user นะครับที่ สร้างขึ้นมา เพื่อเอามาโปรโมทเว็บพนันนั่นเองนะครับ ก็ ไอ้พวกนี้มันจะแปะลิงก์ด้านล่างของอ่าอยู่ไหนเอ่ย อ่านี่นะครับ นี่เลยนะครับ พอเราสมัครไปนะครับ พวกนี้ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นง่ายๆนะครับ หาหากินกับคนที่ติดการพนัน วิธีหากินกับคนที่ติดการพนันมันง่ายแบบนี้นะครับ แค่ทำคลิปโปรโมท อ่าลง YouTube นะครับ นั่นแหละครับ คุณก็ สามารถหารายได้จากเว็บพนัน โดยการกินหัวคิวนั่นเองครับ ง่ายมาก โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ เต็มไปหมดเลย ชวนเล่น แหมรายได้น่าจะเยอะนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะเลิกเล่นการพนันได้แล้วนะครับ เอ่อ คนที่เล่นการพนันเนี่ย ยิ่งเป็นการพนันออนไลน์เนี่ย คือคุณจะถูกเซตค่ายังไงก็ได้นะครับ อยู่ที่เจ้าของเว็บ จะล็อก use ตอนไหนก็สามารถทำได้ จะปรับเปอร์เซ็นต์การแพ้ชนะของคุณจะปรับตอนไหนก็ปรับได้นะครับ ก็วิธีเดียวที่ทำที่จะทำให้คุณเลิกเล่นการพนันได้ ผมคิดว่าคุณต้องยอมแพ้นะครับ และอย่าไปคิดเอาชนะ อย่าไปคิดตามทุนคืนเสียไปแล้วก็เสียไปนะครับ อย่าไปคิดตาม เอาทุนเรากลับมานะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ แนะนำว่ายอมแพ้ซะ อย่าไปคิดตามทุนคืน คิดวนไปเวียนมานะครับ อย่าไปคิดเอา ทุนเราคืนอย่าไปคิดเอาชนะเพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของเว็บเนี่ยเขาจะทำยังไงก็ได้นะครับเพราะว่าหลังบ้านของเว็บพวกนี้มันเออจะเข้าไปเซตค่าอะไรยังไงก็ได้นะครับแล้วก็พวกหน้าม้าพวกนี้ก็อาศัยกินค่าหัวคิวจากการที่เราไปสมัครนั่นเองนะครับง่ายๆนะครับคุณอยากจะตกเป็นเหยื่อคุณก็สมัครคุณอยากจะชิบหายไว้วอดในอนาคตคุณก็เล่นไปนะครับการพนันออนไลน์พวกนี้ครับแรกๆมันจะปล่อยให้คุณชนะแต่พอคุณเล่นไปสักระยะเนี่ยพอคุณติดเนี่ยคราวนี้ถึงเวลาที่เว็บมันจะทำรายได้จากคุณนะครับนั่นก็คือการชักเงินกลับ แล้วก็ป้ายยาคุณไปแล้วไงว่าเออคุณเนี่ยติดกันคือคือพยายามให้คุณเนี่ยเล่นในช่วงแรกแล้วคุณได้ไงแล้วทีเนี้ยพอคุณเล่นไปบ่อยๆคุณก็จะติดการพนันโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับ ก็นั่นแหละครับพอคุณติดการพนันไปแล้วเขาจะทำไงทำยังไงกับคุณก็ได้ทำยังไงกับ user ของคุณจะทำไงก็ได้ครับ จะปล่อยให้คุณได้ในช่วงแรกพอช่วงหลังเท่านั้นแหละพอคุณติดงอมแงมเขาก็ชักเงินคุณ ถึงคราวที่เขาจะทำกำไรคืนบ้างนะครับ ลักษณะการทำงานมันง่ายมากนะครับการ ที่เรา จะเป็นเจ้าของเว็บการพนันนะครับก็แค่ตกเหยื่อช่วงแรกและช่วงกลางๆหลังๆมาแล้วก็แค่ชักเงินคืนนะครับปรับเปอร์เซ็นต์การชนะของ user ลงอาจจะเหลือสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันชนะบ้างสักสิบตาชนะ สักตาหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับง่ายๆมากเลยนะครับวิธีการหากินกับ คนที่ติดการพนันนะครับก็หวังว่าทุกคนจะตาสว่างนะครับแล้วก็เลิกเล่นการพนันได้แล้วนะครับการพนันออนไลน์เนี่ยมีแค่เจ้าของเว็บเท่านั้นที่รวยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับหวังว่าทุกคนจะคิดได้นะครับว่าการเล่นพนันออนไลน์เนี่ยมีแต่เสียกับเสีย ยอมแพ้มันไปเถอะนะครับเรื่องการพนันเนี่ย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม แหมเพียบเลยนะแย่จริงๆเลยอย่าไปเล่นตามครับพวกเนี้ยมันได้หัวคิว